Lion Diet อดอาหาร สี่สิบแปด ชั่วโมง สอง วัน กินหนึ่งมื้อฮะ วันนี้ก็พาทุกคนมากินไข่นกกระทานะครับผม หนึ่งพัน ลูกนะ ก็ซื้อในแมคโครมานะครับ แกะเปลือกมาให้พร้อม พร้อมรับประทาน ผมก็แค่แกะมาใส่แก้วใส่จานแล้วกินนะฮะ หนึ่งพัน ลูกวันนี้ก็มาดูกันครับว่าผมจะกินได้กี่ลูกนะฮะ หลังจากที่อดอาหารมานานเนี่ย ธรรมดานะครับ เรากินอะไรเราก็จะรู้สึกอร่อยครับผม แต่อันเนี้ยผม challenge ตัวเองนะ ว่ากินยังไงก็ได้ ให้กินแค่น้ำเปล่า โดยที่ไม่ใช้ซอสเลย ห้ามกินกับแกล้มอย่างอื่นเพิ่มเติม ซอสนิดเดียวก็ห้ามกินนะครับผม ก็เนี่ยครับ กินไปเรื่อยๆครับ ดื่มน้ำมันเกือบหมดหมดขวดแล้ว คือในแก้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าน้ำหนักผมชั่งมานะครับ มันสี่กิโลนะครับ ไม่รวมแก้วนะ ก็ถ้ากินในแก้วนี้หมดก็เท่ากับสี่กิโลนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็เทออกมานะครับโหยังเหลืออีกเพียบ เหลืออีกเยอะมากครับอันนี้ก็นอนกินบ้างนะ นั่งกินปวดหลังนะกินไปชิวๆครับ กินไปเรื่อยๆ กินในบ้านตัวเองครับ ไม่ต้องแคร์สายตาใครครับ ว่าคนจะคิดกับผมว่ายังไงครับ กินไปชิวๆครับ <laughs> นอนกินโคตรชิวเลยวะวันนี้ก็เนี่ยครับ กินไปกับน้ำน้ำผมกินวันนี้ประมาณ สองถึงสาม ขวดได้เลยครับผม ขวดหนึ่งก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ กินไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็คิดว่าประมาณ ห้าร้อย กว่าฟองมั้งครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คุณผู้ชมก็ลองนับดูนะครับ แต่ว่า หนึ่งพัน ฟองจริงครับวันนี้ คือเดือดมากๆครับ แล้วก็การกินของผมเนี่ยทรมานขึ้นเรื่อยๆฮะ เพราะว่ามันฝืดคอเนอะ ต้องยอมรับมันกินยากอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ใครที่มีปัญหากรดไหลย้อนนะ ผมแนะนำตัวนี้ฮะ RabbitGold แคปซูลกระต่ายทองครับผม แก้ปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนครับ แบบอยู่หมัดครับผม กี่หมัดก็เอาอยู่อ่ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นสมุนไพรแท้นะฮะ ปลูกโดยชาวบ้านครับผม ที่สำคัญเนี่ย มีอย.ด้วยนะฮะ เป็นอาหารเสริมเนอะ ตอนนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับผมบอกเลยว่ากดตอนนี้คุ้มมาก กดในตะกร้าสนับสนุนชาวบ้าน กดเลยครับ จัดไปครับผม ตอนนี้ไข่เราใกล้หมดแล้วโอ้โห ยิ่งท้ายๆนะ ผมบอกเลยว่าทรมานมาก กินยังไงก็ไม่หมดสักที คือวันนี้บอกเลยว่าหนักด้วย แล้วมันไม่มีซอสไม่มีอะไรมาให้จิ้มนะครับ กินเพียวๆกับน้ำอ่ะ น้ำประมาณสองขวดสามขวดได้ครับ เกือบสามขวด ขวดใหญ่ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ อันนี้เหลือ เหลือไว้ฟองนึง ไม่ไหวว่ะ พอ